แนวทางลาวพัฒนาหลักกะฮานอยของน้องสวยบ้านมารวยมื้อนี้เก้ากุมภาพันธ์นะครับวันพระวันตรุษจีนพร้อมเอาเด่นหก สอง เจ็ดนะครับหก สอง เจ็ดเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ